ช่อใบสนสำหรับแขวนประตู ส่วนมากเขาจะนิยมทำแขวนกันช่วงคริสต์มาสอะนะคะ วันนี้ใช้ใบไม้3อย่างนะคะ สนซุงิ สนแพง แล้วก็ใบยูคาลิปตัส แต่อันดับแรกต้องทำลวดใช้ก่อน เพราะว่าฝนไม่มีลวดจัดดอกไม้โดยเฉพาะนะคะ ยังไม่มีซื้อลวดแบบนี้จากร้านอุปกรณ์ก่อสร้างมัดนี้ 20 บาท อุปกรณ์ก็ง่ายๆค่ะ มีเชือก มีลวด มีกรรไกรตัดกิ่ง เชือกนี้มันค่อนข้างจะแข็งนะคะ ฝนหาเชือกที่มันนิ่มนวลกว่านี้ไม่ได้ แล้วก็เส้นค่อนข้างเล็ก ถ้าเชือกมันเส้นเล็กมาก เวลาเรามัดช่อมันจะไม่ค่อยฟูนะคะ มันจะเป็นเรียวๆยาวๆ ฝนก็เลยเอาเชือก2เส้นนี้มาพันเป็นเกลียวให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็จับมัดค่ะ ก็ง่ายๆค่ะ จับใบไม้ทีละ 2-3 ชนิดนะคะ แล้วก็พัน1รอบ จับ 2-3 ก้าน แล้วก็พัน1รอบ พันขึ้นไปเรื่อยๆ พยายามให้มันปิดเชือกนะคะ พันขึ้นไปเรื่อยๆ จนเต็มความยาวที่เราต้องการนั่นแหละค่ะ ก็คือถ้าสั้นมากมันก็จะเป็นอย่างนี้ไง เป็นก้อนไม่สวยใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องพันไปยาวสักประมาณเกือบศอกหนึ่งนั่นแหละ ฝนว่ากำลังพอดีเลย มัดแบบนี้พวงแบบนี้เราต้องการให้มันเป็นลักษณะกลมๆนะคะ เป็นกลมๆยาวๆเป็นพวง แบบนี้เราก็ต้องพันเชือกมัดพันเชือกเข้าไปทั้งรอบด้านนะคะ รอบไปเลย มันก็จะได้อย่างนี้นะคะ อันนี้ต้องเติมอีกหน่อยนึงเพราะฝนรู้สึกว่ามันยังยาวไม่พอ แล้วก็พอถึงตรงจบงานพันหลายๆรอบหน่อย เสร็จแล้วเราจะตกแต่งด้วยเชือก เอาเชือกสวยๆมามัด หรือว่าจะมัดด้วยริบบิ้นตรงจุกมันนี้ก็ได้ค่ะ ใบไม้ที่นิยมเอามาทำพวกนี้ส่วนมากจะต้องเป็นใบไม้ที่เขียวตลอดทั้งปี ใบเขียวสด แล้วก็ทน แล้วก็ใบไม่ร่วงง่ายนะคะ